สวัสดีค่ะ วันนี้นิคมเกษตรประจำฐานผ่านศึกนครพนม จะดำเนินการอบรมการทำปุ๋ยหมักโบกาฉินะ โดยมีนายสันติวรชัย และนายณรงค์ศักดิ์แสงไทย เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการฝึกอบรมกันเลยค่ะ
ธุรกิจครับผม สวัสดีครับ ผมนายสันติวรชัยนะครับ พนักงานส่งเสริมอาชีพนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์แสงไทยนะครับ พนักงานส่งเสริมอาชีพนะครับ
วิทยากรนะครับ การอบรมหลักสูตรนะครับ ตามแผนงานการผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์โบกาฉินะครับ
เรามีมัก อันปุ๋ยตัวนี้มันก็กำเนิดมาจากไหนรู้บ่ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพโบกาฉิ รู้บ่ครับ เออ โอ้ เก่งอยู่เนาะ เรามีอะไรเราก็เอามาใส่ได้นะครับ อัตราส่วนก็ 1 ต่อ 1 เนาะพ่อเนาะ สมมติว่าปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนเนาะ แกลบดิบก็หนึ่งส่วน อัตรา 1 ต่อ 1 รำละเอียดผสมด้วยนะครับ การเร่งทำให้ปุ๋ยมันแปรสภาพนะครับ เกิดเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์โบกาฉินะครับ ก่อนอื่นผมจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละ 10 คนเนาะ
พนักงานส่งเสริมอาชีพของเราสองคนนะคะ ได้อธิบายขั้นตอนแล้วก็ตอนนี้ก็ร่วมกันทำ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้สมาชิกของเรานะคะกำลังร่วมกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักโบกาฉิอยู่นะคะ ให้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองก็จะได้เกิดการเรียนรู้ทันทีเลยนะคะ อันนี้เป็นมูลวัวนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการผสมกากน้ำตาลนะคะ
ให้ปุ๋ยมันก่อตัวเป็นปุ๋ยหมักโบกาฉิได้เร็ว ใส่
กินไม่ได้นะ หอมก็กินไม่ได้ เราต้องใส่น้ำแข็งลงไปก่อน เราจะใช้ขี้วัว 40 กระสอบ แล้วก็แกลบ 40 กระสอบนะคะ รำละเอียดอีก 5 กระสอบค่ะ
ครบแล้วครับ
แกลบดิบ ขี้งัวครบแล้วเนาะ เว้นอีกสองสอบครับ เออ สองสอบพอ พอมาเลยครับ เออ ดูมาหนึ่งครับ ห้ำละเอียดครับ มีหรือพอเอากันครับ หาสอบครับ
ใส่รำละเอียด 5 กระสอบนะคะ อายุเทเฉลี่ยเฉลี่ยยาวๆเลยนะคะ เทสวยๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการโคเลนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอ้าเมื่อกี้ยังบอกหนุ่มๆอยู่เลย
ครับบึงบีบบึงปล่อยมาบ่ติดมือก็โอเคแหละ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ครับ ครับโอ้ยบางๆครับตรงกลาง ครับยกมาครับยกถังมาใส่กันเลย ครับโอ้ยบางๆพอ ไม่ใช่หลายครับไม่ใช่หลายเด้อมันจะเปียกเลย
ตอนนี้ขั้นตอนการผสมปุ๋ยโบกาฉิของเราได้จบสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการบรรจุปุ๋ยโบกาฉิลงไปในกระสอบนะคะ หลังจากนี้เราจะให้สมาชิกนำปุ๋ยโบกาฉิกลับบ้านแล้วก็เอาไปหมักไว้ก่อนอย่างน้อย 7 วันนะคะ ก่อนนำไปใช้ โอเคสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้ต้องขออนุญาต จบก่อน สวัสดีค่ะ
ผมยังไงนับครับ นับได้ยังสอบแล้วก็หารครับหารคนเลย ครับผมมาไว้เด้อครับครับครับแบ่งกันมาครับแบ่ง
ผมพลทหารวิชัยวัฒน์คงสุรินทร์ ขอขอบพระคุณนิคมทหารผ่านศึก นครพนม ที่ให้โอกาสมาฝึกอบรมปุ๋ยอินทรีย์โบกาฉิในวันนี้ขอบคุณ วิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ ปุ๋ยในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาฝึกอบรมในวันนี้ ขอบคุณค่ะ